Wiim Amp Pro Amp Streaming All in One ที่ตอบโจทย์นักฟังเพลงโดยเฉพาะ สำหรับ คอ audiophile นะครับ พูดถึงการ stream แล้วนะฮะ ก็มีอุปกรณ์ สอง อย่างหลักๆนะฮะ ก็คือตัว stream สัญญาณนะฮะ แล้วก็ตัว DAC Amp นั่นเองนะฮะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะขายแยกกันนะฮะ ผมก็เคยรีวิวไว้นะฮะ เป็นตัวสตรีมเมอร์นะฮะ แต่เจ้าตัวนี้ครับ Wiim Amp Pro นะฮะ คือ two in one ซื้อ หนึ่ง ได้ สอง เลยนะฮะพูดง่ายๆ คือมีทั้งตัวสตรีมเมอร์และตัวแอมเนี่ยในเครื่องเดียวกันแล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้ราคาประมาณหมื่นกลางๆนะฮะ มันทำอะไรได้บ้าง ตอบโจทย์นักฟังเพลงอย่างไร มาดูที่ดีไซน์กันก่อนนะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะฮะ สีเทาเงินนะฮะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยไม่มากนะฮะ นี่ถือได้เอาไว้เคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยสะดวกนะฮะสำหรับคนที่อาจจะไปที่นู่นที่นี่นะฮะ ความสูงประมาณ หก เซนนิดๆ แล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณ สิบเก้า เซน ก็ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่น Ultra นะฮะ ก็จะมีขนาดที่เล็กลงมานิดนึงนะฮะ มาดูของที่ให้มาในเซตบ้างนะครับมีอยู่ สอง กล่องนะฮะ ตัวนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อาร์ ซี เอ แล้วก็ Optic ด้วยนะครับผม ส่วนกล่องนี้นะจะเป็น Power นะฮะ แล้วก็ Voice Remote นั่นเองนะฮะ นี่ตัวรีโมทนะฮะ ส่วนแผงควบคุมและการแสดงผลต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้อย่างมินิมอลนะฮะ ตรงนี้นะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี สาม สีนะฮะ บอกสถานะต่างๆนะฮะ มีเขียวขาวและแดงนะฮะ ใช้งานง่ายๆ ซึ่งตอนเปิดเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสีขาวกระพริบทีๆนะฮะ แสดงให้รู้ว่าเครื่องเนี่ยกำลัง boost ขึ้นมา แล้วก็ถ้าสีขาวนิ่งปั๊บเนี่ยหมายความว่าต่อ network สำเร็จแล้ว ส่วนบลูทูธนะฮะก็คือสีฟ้ากระพริบทีๆนั่นเอง ส่วนไฟ หก ดวงเล็กๆนะฮะตรงนี้ที่เรียงกันเนี่ยก็คือ volume นั่นเองอ่าดังเบาต่างๆ ก็จะมีการแสดงระดับนะฮะ ซึ่งก็สามารถปรับได้นะครับจากปุ่มนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงรวมถึง Play และ Pause ด้วย มาที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยให้มาค่อนข้างครบนะครับ ซ้ายล่างเนี่ยจะเป็น Power นะครับ ส่วนซ้ายบนเนี่ยจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี นะฮะ ถัดจากนั้นจะเป็นสาย LAN แล้วก็ ยู เอส บี มีมาให้นะฮะ ถัดมานะฮะจะเป็น เอ วี หรือ Analog นั่นเองนะครับ มีแดงกับขาว ช่อง Optical มีมาให้นะครับ ช่อง Analog ต่อ Subwoofer Out มีมาให้ ส่วนขวาสุดนะฮะก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะฮะเชื่อมต่อกับลำโพงซ้ายขวานั่นเอง ส่วนถ้าเป็นการเชื่อมต่อไร้สายนะฮะ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วก็ Wi-Fi เวอร์ชันหก มาที่สเปคภายในตัวนี้มีพลังขับที่ หกสิบ วัตต์ต่อช่องที่ แปด โอห์ม และ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ต่อช่องที่ สี่ โอห์มนะฮะ ใช้ได้กับลำโพง passive หลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งพื้นฝังผนังกลางแจ้งนะฮะ หรือลำโพงเล็กๆ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะฮะ ส่วนตัวชิปประมวลผลนะฮะ ถ้าเป็นตัวแอมเนี่ยก็เป็น ที ไอ ที พี เอ สามสองห้าห้า นะฮะ ส่วน DAC เนี่ยก็จะเป็น อี เอส เอส อี เอส เก้า ศูนย์สามแปด คิว สอง เอ็ม นะฮะ ซึ่งก็คือ อี เอส เอส Saber ดี เอ ซี นะฮะ ให้คุณภาพเสียงที่เหนือระดับนะฮะ ตอบโจทย์นักฟังเพลงโดยเฉพาะ ส่วนการใช้งานก็ all in one ไม่แพ้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Spotify iHeartRadio Tidal Amazon Music Napster Pandora TuneIn Deezer Roon Ready และอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนั้นก็ยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Alexa Google Assistant หรือ Siri นอกจากนั้นก็ยังมีรีโมทแถมมาให้ในเซ็ตนะฮะสำหรับใครที่อยากสั่งงานด้วยเสียงอ่ามีปุ่มไมค์นะฮะ อันนี้ Play Pause บวกลบ Volume ต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่ม Preset นะฮะมีอยู่ สี่ ปุ่มด้วยกันนะฮะ ก็สำหรับใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ
You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong.
มาคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องดีไซน์เนี่ยผมถือว่าสวยเลยนะครับ ตอบโจทย์คนที่แบบอชอบดีไซน์แบบว่า modern หน่อยมินิมอลหน่อยนะฮะ ขนาดเนี่ยไม่ใหญ่มากไม่หนักมากนะฮะ ที่สำคัญเลยฟีเจอร์ครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสตรีมเมอร์แล้วก็ในส่วนของแอมนะฮะ พูดง่ายๆคือไม่ต้องซื้อแยกแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยมันก็มีมาสักพักแล้วนะครับสำหรับทั้งแอมกับสตรีมเมอร์แต่ว่าตัวนี้เนี่ยข้อได้เปรียบของเขาเนี่ยคือ WiiM เนี่ยยี่ห้อนี้เนี่ยถ้าได้ยินชื่อแล้วเนี่ยใครๆก็จะรู้ในสรรพคุณเรื่องของสตรีมมิ่งนะครับเรื่องของสตรีมมิ่งเขาทำเขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามาทำเป็น all in one แบบนี้มันก็จะได้ทั้งตัว stream แล้วก็ตัวแอมนะฮะในตัวเดียวกันนั่นเอง ส่วน amplifier เนี่ยเป็น Class D นะฮะซึ่งถ้าเทียบกับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆที่ให้มาแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์ในราคาประมาณ สองถึงสามหมื่นเนี่ยตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะฮะเพราะว่าราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กับอีก เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าไม่ถึง สองหมื่น นะฮะ สองหมื่น มีทอนแล้วก็ได้ครบแบบนี้ มาถึงข้อสังเกตกันบ้างนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยสำหรับช่อง Input เนี่ยจะมีค่อนข้างจำกัดนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากถ้าคุณไม่ได้ไปเชื่อมอะไรเยอะนะฮะ แล้วก็เรื่องของการใช้งานนะฮะ ถ้าคุณจะใช้งานแยกสตรีมเมอร์นะฮะ สมมุติคุณมีแอมอยู่แล้ว แล้วจะใช้ตัวนี้เป็นตัว stream นะ คุณต้องไปหา DAC มาต่างหาก ซึ่ง ถ้าคุณซื้อ DAC มาเพิ่มเนี่ยมันก็อาจจะไม่คุ้มค่านะฮะ เนื่องจากทุกอย่างเนี่ยถูก built in มาข้างในแล้วนะ ก็แนะนำว่าถ้าซื้อมาแล้วก็ใช้ระบบเขาหมดเลยนะฮะของเขาเอง ซึ่งถ้าหากคุณเนี่ยมีตัวแอมอยู่แล้วเนี่ยอยากใช้ตัวนี้ stream อย่างเดียวเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว WiiM Ultra จะเหมาะกว่านะฮะ โดยรวมเนี่ยถือว่าราคานี้คุ้มค่านะฮะสำหรับนักฟังเพลงสาย stream ถ้าคุณอยากจะมาลองเครื่องจริงนะ เชิญมาเลยครับ อยู่ที่โชว์รูม avvalue วนิลามูลชั้น สี่ นะฮะ ก็มาลองกันได้มาลองเชื่อมต่อมาลองฟังหรือใครมีลำโพงอยู่แล้วนะ อยากจะมาลองเชื่อมกับตัวนี้ก็มาลองได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ อย่าเพิ่งซื้อ